ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้มาเบิ่งการตกกุ้งอีก เอ้ย มาเบิ่งการตึกแหนะครับ ตึกแห หลังจากปล่อยกุ้งลงแล้ว เมื่อกี้นี่ มาตึกแหอีกด้านหนึ่งลองเบิ่ง โดย เจ้าของบ่อโชคอนันต์ฟาร์มเป็นที่ทดสอบให้ ตอนแรกตกอยู่ด้านพุ่นครับ ด้านที่ปล่อยกุ้งน่ะ ก็รู้สึกว่า ได้ดี ได้หลาย มีกุ้ง มีกุ้งเพิ่นบอกว่ามีกุ้งหลายอยู่ครับ แต่เขาก็ปล่อยลงไป หนูหนูไอมีมีถุงใส่อยู่ข้างบน เด็กมาฝึกตกกุ้งครับ อ้าวที่นี่ เบิ้งครับบันด้านนี้ ฝากตรงขามทั้งทั้งด้านนี้ครับ เพิ่นบอกว่ามามาเททางด้านนี้เบิ้งว่า สิมีกุ้ง หลายบันได ในด้านนี้ กุ้งที่ปล่อยมันสิมาหอดพีหรือยังยังนี่เนาะเออแปลว่ามันก็อยู่พุ่นแหละครับมันมันอาจสิมาบ่ทันถึง ตัวนี้ก็ เอานี่นี่นี่ตัวใดถึงคือเห็นกุ้งอยู่นี่นี่ ขึ้นมาหอดแล้วบ่ อ้าว ครับ โอโอเค
เป็นการ test บ่อนะครับ เมื่อกี้เรา test ฝั่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรา test อีกฝั่งหนึ่ง ว่า กุ้ง ที่บ่อจะเป็นยังไงนะครับ การกิน อาหารกุ้ง เป็นยังไง นะครับแล้วก็จำนวนกุ้ง
อึบครับ
จะเป็นอย่างไรครับ การ test โดย เจ้าของฟาร์มโชคอนันต์ฟาร์มนะครับที่เดชอุดม นะครับใครสนใจลูกกุ้งนะครับก็ เชิญได้ครับ
ใจจดจ่อ
กุ้งลงนะครับ
สิมีหน่อยมีหลายส่ำใด
มีน้ำแล้วนะครับ มี กุ้งนะครับกุ้งในน้ำ นี่คือการตกกุ้งพักผ่อน ตกสนุกครับกุ้งแน่น ก็ ก็ยี่สิบสี่บาท นะครับครับ
โอ้โห
หลังเดียวนะครับ
โอ้โห บ่หน่อยเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับที่ท่านผู้ชมยอดเบ็ดลงไปแล้วมันกิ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 น
ครับ
มันลากเบ็ดตลอดเวลาสำคัญว่าท่านผู้ชมสิเอา เอากุ้งขึ้นมาได้บ่นี่ครับ
นั่นนะครับก็
แต่ว่า
จุดนะครับ
กุ้งมีความหนาแน่นหลายครับคุณ บ่ต้องห่วง ว่าอยู่นี่มีกุ้งหรือบ่มีมั่นใจได้ครับ กุ้งหลายครับ
งานจุดที่กดตัวได้
นี่กุ้งม้วนนี่กุ้งม้วนได้สิน้อยๆนี่
ต้องเบิ่งเบิ่งสี
มันเฮา มันเฮาเอามาบ่หรือว่า
ถ้าเป็นโตคล้ำๆคือว่าเพิ่งลงครับ
โอ้เบิ่ง
ถ้าเป็นโตอยู่เก่าโตมันสิใสๆ
ตัวใสๆเนาะ
เนี่ย
เอ่อมันได้กุ้งน้อยอยู่นี่ขึ้นมาบ่เนาะ
เนี่ยเพิ่งเอามา
นี่เพิ่งเอามาเนาะมาฮอดพี่แล้ว
มาละ
อ๋อมันแลนมาฮอดพี่เลยป่ะครับ
ปล่อย
มาแล้ว
ปล่อยฝั่งนั้นมาฮอดฝั่งนี้
แม่นเห็นบ่สีมันต่างกัน
สีต่าง
ใสกับสีคล้ำๆอืม
อ๋อกุ้งเพิ่งมาใหม่
สีก็ตามสีน้ำมัน
ตัวซ้ำนี่เลยตัวนี้กินได้เลยตัวนี้กุ้งมาใหม่ แต่ว่าตอนแรกนี่เฮา หว่าน กุ้งเก่าเนาะ ยังบ่ได้ปล่อย
แม่นครับ
เทื่อแรกก็ได้ ยี่สิบตัวได้
กุ้งก็มาเร็วเนาะ กุ้งตัวสีดำๆเนี่ยมาเร็วจากฝั่งพุ่นครับ จากฝั่งพุ่น มาอย่างใดมาแบบรวดเร็ว คราวนี้เขาก็ เปิดเครื่องตีน้ำให้ออกซิเจน เพื่อกุ้งมาใหม่ ครับ ต้องให้ออกซิเจนครับถ้าซั่นก็ ออกซิเจนบ่เพียงพอก็อาจจะมีการน็อกเกิดขึ้นได้ นี่กุ้งเก่า
โอ้
กุ้งใหญ่ ก็รู้สึกว่าขอบคุณทั้ง เจ้าของฟาร์มโชคอนันต์ครับเพิ่นก็เอาใจใส่ให้ดีอยู่ เริ่มแต่พุ่นแล้วครับเริ่มแต่ ล้างบ่อ เพิ่มลงน้ำใส่สารต่างๆเข้าไป แล้วก็เอากุ้งตัวละบาทมาปล่อย แล้วก็ติดตามแนะนำ วิธีการเลี้ยงวิธีการดูแล ตลอดมา มาฮอดตอนนี้เพิ่นก็ส่งกุ้งมาเรื่อยๆส่งมาเรื่อยๆมื้อนี้เพิ่นยังให้เวลามาตก มาตึก มาตึกแห หรือช้อนแห เทสกุ้งเบิ่งว่ากุ้งมีหลายปานใด ให้ความมั่นใจกับ เจ้าของบ่อให้ความมั่นใจกับ ผู้มาตก กุ้งครับ ว่ากุ้งเขามีหลายขนาดใดเขาก็เป็นห่วงเนาะเป็นห่วงว่าผู้มาตกกุ้งนี่ มาตกแล้วญาติเพิ่นบ่ได้ก็อยากให้ได้ทุกคนครับ ได้น้อยได้หลายก็แล้วแต่ความสามารถ หลายๆคนที่เพิ่นมาตกกุ้งก็ ก็มีความสุขครับที่เพิ่น มาตกกุ้งแล้วก็ได้ได้กุ้งกลับบ้าน ได้ความรู้สึกที่ดีสนุกสนาน แม่นอยู่ไปซื้อกุ้งตลาดก็ได้กินโลดครับ แต่ว่าเพิ่นก็บ่เอา เพิ่นอยากมามีกิจกรรม เชิญเลยครับ สำหรับผู้ที่ ต้องการ มามาพักผ่อนมารีแลกซ์ บางคนผมไม่สนใจขอให้ผมได้มา บางคนว่า
โอ้ ดึงอะไรห่างห่างห่างตามมันออกแล้ว
นี่ครับ เบิ่งกับผู้ นี่ สอนแหแหครั้งเดียวครับครั้งเดียว ได้หลายครับ
ครับ
เป็นหยังครับบัดนี้
ไปขึ้น <laughs> บ่บ่ไว้ครับบ่ไว้เทส
บ่บ่ไหวบ่ บ่ไหวบ่
<laughs>
ไปขึ้นเลย
ปล่อยขึ้นครับ
เทสกุ้งเทสกุ้ง
เอ่อปล่อยขึ้นสำหรับให้ท่านผู้ชมแหละครับกุ้งมันตัวใหญ่ก็รอสำหรับนี่ตัวนี้ตัวนี้ครับนี่
ครับ
นี่ เอ่อตัวนี้
ตัวนี้จักจัก
อาจสิกุ้งปล่อยไหมเอ้ย
เกือบขีด
แปดตัวโล
นี่
แปดตัวโล
บ่แม่นสิบตัวโลตัวนี้แปดตัวโลแล้ว
ตั้งแต่แปดตัวโล
แปดโตเก้าโตแล้ว
แปดตัวเก้าตัวโล เดี๋ยวเขาก็ว่าสิเลี้ยง
ไปเลยดูแลตัวเองนะลูก
เลี้ยงให้มันได้ ประมาณนี้แหละครับ อ่า เมื่อกี้ที่มันรอดแปลว่ามันมันมันมาใหม่
เนี่ย
เราต้องการออกซิเจนเนาะ
ตัวเนี้ยแบบมัน มันหาที่อยู่
ก็หาที่อยู่ อ๋อ
ธรรมชาติแล้วเวลามาใหม่มันจะว่ายวน ว่ายวนบ่
อืม มันมันสิหาที่อยู่
แม่นครับ
เบิ่งสำรวจที่
แม่น
อ่าสรุปแล้วคือการสำรวจ ก็เสร็จ เรียบร้อยครับ ทั้งเทสกุ้งก่อนปล่อยกุ้ง เอ่อหลังจากปล่อยกุ้งแล้วก็มาเทสอีกด้านตรงข้ามนี่ ก็มีความมั่นใจ สบายใจสำหรับเจ้าของบ่อกุ้งก็แปลว่ากุ้งเฮาที่ปล่อยลงก็มีมากพอกุ้งบ่ตายครับ แล้วท่านผู้ชมก็ ให้มั่นใจได้ครับเฮาสิปล่อยกุ้ง ตลอดครับอาจจะเป็น อาทิตย์หรือสองอาทิตย์ต่อเทื่อ เดือนหนึ่งปล่อยหลายเทื่อครับ ก็ติดตามเพจติดตาม YouTube ช่องมานาเฮาก็แล้วกันครับ ว่าเฮาสิปล่อยกุ้งเวลาใด
คือว่าหนาแน่นบ่ครับคือ
ก็คือว่าก็คือว่าหลายอยู่เพราะว่าเขาว่านอยู่ฝั่งนี้บ่
คือพอดี
วันแหคือว่าในการคุม ฝั่งนั้นกับฝั่งนี้ก็คือว่าติดอยู่ตลอดเลยครับยี่สิบกว่าโตขึ้นไป
อ่า
ครับ
หากรวมทั้งหมดเนี่ยก็คือว่าหลายอยู่แต่ว่ากินเบ็ดบ่บ่กินเบ็ดนี่มันจะขึ้นกับออกซิเจนในน้ำเนาะ
ครับ ต้องใช้ความสามารถอะเนาะ
แต่ว่าแต่ว่า
โอ้ยผู้ตกเป็นเขาก็ตกได้หลายครับ
บ่แต่ว่าตอนเช้าส่วนใหญ่แล้วออกซิเจนมันสูงอยู่แล้ว ว่าแต่มีแดดสองโมงสามโมงขึ้นไปสองสามโมงเช้าแดดมาปุ๊บเนี่ยออกซิเจน
อ๋อ
ครับ ก็ขอขอบคุณเจ้าของ
เพราะว่าเบิ่งจากมันการกินอาหารก่อนถ้าว่าอาหารได้มันก็มากินแล้วก็คือว่ามันกินอาหารบ่แม่นว่าหว่านแล้วบ่เข้ามากิน
ฟาร์มโชคอนันต์ครับ แปลว่ามันแข็งแรง
มันหิวหิวอาหาร
มันหิว <laughs>
ลำไส้บ่มีอาหารเลย
อ่าล่ะอ๋อ เพราะฉะนั้นเราควรสิให้อาหารตอนเย็น ครั้งเดียวก็ได้ เพื่อสำหรับตกกุ้งมื้ออื่น
แม่นครับแล้ว แบบว่าแขกกลับหมดแล้ว
เออถ้าบ่ให้อาหารเลยนี่บ่ค่อยดีปานใด
มันก็บ่ค่อยดีอยู่มันก็กินกันแหน่เพราะว่าเวลาลอกคราบน่ะ
หรือจั่งใด โอ้เพราะว่ามันหิวมันหิว
มันหิว แม่นครับหิวแรง
ก็ควรสิให้
แม่นครับ
โอเค
เอาให้ไปนำมันก็โตใหญ่ไปเรื่อยถ้าบ่ให้อาหารมันก็บ่ใหญ่ครับ
โอ้ ครับครับต้องให้อาหารตอนเย็นหมู่หมู่เมื่อแล้วเนาะตื่นเช้าขึ้นก็มาตกนี่คือเก่า ครับท่านผู้ชมคงสิได้ยินเนาะครับ ขอบคุณครับอ่าท่านผู้ชมครับ ที่ติดตามรับชมช่องมานาเฮาอย่าสิลืมกดติดตามอ่าช่องมานาเฮาในเด้อครับเด้อครับ ช่องพอสักแม่แก้วครับ ช่องมานาเฮา
เอาไปปล่อยล่องเบิ่ง
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เหลือจะสิบตัวก็ได้นะ